สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีเมนูพาสต้าไส้กรอกและพาเมซานชีสมาฝากทุกๆท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณหั่นมะเขือเทศให้เป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อคุณหั่นมะเขือเทศเสร็จแล้วให้นำมะเขือเทศใส่ถ้วยและพักไว้ค่ะ ในขั้นตอนต่อมาให้คุณใช้มีดกรีดเปลือกไส้กรอกให้ขาดค่ะ และให้ดึงเปลือกไส้กรอกออกทิ้งไป หลังจากนั้นให้คุณใช้มือทำไส้กรอกให้เป็นชิ้นๆพอคำค่ะ ต่อมาให้คุณนำน้ำสีถ้วยตวงใส่หม้อและยกหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟ รอให้หม้อน้ำเดือดค่ะ เมื่อหม้อน้ำเดือดแล้วให้ใส่เส้นพาสต้าตามลงไป และให้คุณต้มเส้นพาสต้าจนสุก ในขณะที่กำลังต้มเส้นพาสต้าอยู่ให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้ใส่ไส้กรอกตามลงไป และให้คุณผัดไส้กรอกจนกระทั่งไส้กรอกสุก เมื่อไส้กรอกสุกแล้วให้คุณใส่กระเทียมตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณผัดจนกระทั่งกระเทียมมีกลิ่นหอม ใส่มะเขือเทศตามลงไปค่ะ ใส่พริกไทยป่น ใส่เกลือทะเล ใส่ใบกะเพรา ใส่น้ำ ใส่ซุปผัก หลังจากนั้นให้คุณใช้ตะหลิวผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วให้ใส่เส้นพาสต้าต้มสุกตามลงไปค่ะ ให้คุณใช้ตะหลิวผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้ง ในขั้นตอนสุดท้ายให้โรยหน้าพาสต้าด้วยพาเมซานชีสและเสิร์ฟทันทีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ